ว่าทำไมกูอยู่กับไอ้โบนัสสองคนวะแล้วไอ้โอ๊ตกับบีมมันไปไหนวะเอาพวกกูเล่นกันสองคนเหรอคลิปนี้มีแค่นี้แหละ
ไม่อยู่กันครบไง
เฮ้ย
เออติ๊กกระตอกติ๊กกระตอกเลย
โอ้โหทำไมชุดมึงบั๊กอย่างนี้เนี่ย
แล้วชุดกูเป็นไงวะ
ไอ้เหี้ยเอไปใส่ผ้าคลุม
มึงคือมึงใส่ชุด night guard แล้วมึงก็ยังมีชุดผ้าคลุมอีกทีนึงอ่ะพร้อมกับหัวนาฬิกาลองดูจอบีมไปดิ
มึงดูดิโอ๊ต เอ้ยมึง
ก็เท่ดีนะเว้ย
เย้กูแม่งเท่เลย
มึงใส่เสื้อคลุมอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งพนักงานไม่ปกติ
จำจำไว้นะครับห้ามต่อหุ่นอย่าขึ้นไปต่อมันไม่งั้นมึงจะตายนั่นแล้วกูซื้อนาฬิกาข้อมือมาแล้วมันดูยังไง
กูดูด้านขวา
ในเมื่อกูมองไม่เห็นมือตัวเอง
อ่าฉันฉันก็ไม่รู้เหมือนฉันฉันซื้อมามันก็ดูไม่ได้ดูยังไงวะ
เออว่ะ
โง่
เอ้าดูไงวะ
กดปุ่มอะไรดูเปล่า
เออเฟรดดี้มันออกมาแล้วดิ
สี่
เฮ้ยพวกที่มาปิดปิดเออ
โอ้ยบอกนี่มาบอกนี่มา
โอ้ยไอ้แล้ว แล้วไม่เคยปิดประตูอะไอ้เหี้ยมันกูตายเลย
โบนัสมึงยืนตรงประตูปิดช้า
ไม่ท
อ๋อไอ้เหี้ยตายยกห้องเลยมึง
ันมันมันเร็วเกินไป
ไอ้ดูคนนี้ดีกว่าคนนี้เขายังรอดอะ
โอ้โหไอพี่ชายแกรอดว่ะ เฮ้ย มึงมาดูบอนนี่ดิทำไมมันดูแบบแปลกๆวะวันเนี้ย ไอ้ปกติไม่เป็นงี้นะดูดิ
โกรธเนี่ย
เออโกรธมากเลยอะปกติ <laughs> ทำไมคอมันโยกกันวะอันนี้คือฟีเจอร์หรือมันคือบั๊ก
หัวหายไปครึ่งหนึ่ง
อันนี้เป็นอะไรร่างมาหรือเปล่า
หุ่นยนต์อ่ะมันไม่เข้าห้องน้ำด้วยว่ะ
เออถ้าเราอยู่ในห้องน้ำอ่ะ คิดไง
มันเข้าชิก้าเข้า
แต่มันเปิดเหรอวะ
ไม่มันมันเข้าแค่ตรงหน้าประตูนะ
หรือว่ามันหรือว่ามันเข้าหน้าประตูมาเออ
ชิก้าเข้าข้างในเลยกูเพิ่งดูมา
<laughs> เราเราเราตัวเนี้ย
นี่ไง
เออ
เราเราตัวเนี้ย
ทีเฮิงเฮิงเฮิง
เออ
หรือว่ามันแค่เข้ามาเพื่อ detect วะแบบว่ามีหรือเปล่าถ้ามีปุ๊บก็มึงโดนเลยแล้วบุญยฤทธิ์ตายกี่โมง
เขาเป็นนี่ไงเขาเขาเป็นยามแบบมือฉมัง
โอ้พวกกูนี่คือยามนูบ
เออมึงดูดิแค่แค่เริ่มมาแบบแค่แค่เริ่มมาตีสองอะตอนนี้
ตายไวชิบหายเลย เริ่มมานาทีเดียวกูก็ตายแล้วเฟรดดี้อยู่ไหนวะ
อันนี้เสร็จคนในเฟรดดี้ป่ะ
ชิก้ามา เฟรดดี้โจมตีบีมสักทีดิไอ้เหี้ยเฟรดดี้มันมายืนแคมป์ห้องน้ำเนี่ย
เอาบอลนี่มาด้วยคอมโบ
ไม่ทำอะไรเลย
ปวดเยี่ยวป่ะ
เออยืนหน้าห้องน้ำหญิงนะหรือว่ารอวะ รอเหยื่อ
อาจจะรอ
เฟรดดี้เป็นวิญญาณหญิงไง
ใช่เหรอ
ไม่ใช่เฮียเป็นเด็กผู้ชาย
ไม่มึงร้อน
ก็อาจจะอาจจะสิงผิดไง
ชื่อหลักอะไร อาจจะเป็นสิ่งที่ตัว
เออสิงผิดตัว
จริงๆแล้วนี่อาจจะเป็นวิญญาณของชิก้า
คือยังไงมึง เหมือนเด็กเปลี่ยนชุดคอสตูมกันนะขอใส่บ้างดีเงี้ยนะ
เออ
แบ่งๆกันใส่
เอาไปชุดไหน
เออแบ่งๆกันใส่แบ่งๆกันใช้ชุดมีแค่นี้
ทำไมชิก้ามันมันหยิบเอโพสวะ
กูว่ากูก็เห็นมันยืนปกตินะ ผมไม่ได้เล่นเลยเศร้า ตีสามแล้ว
เออพวกกูไม่กระจอกชิบหายเลย
เออ มาเปิดมาปุ๊บก็ตายเลยตีหนึ่งปุ๊บก็สิ้นแล้วเว้ย
นี่เปิดมามึงมึง มึงก็โหดเกินมาเปิดมาก็ฟ็อกซี่มาอ่ะ
เน้นโจมตีไว
เออ
อุ้ย <laughs> มึงว่าโดนปะ
อุ้ย เอ้ยพวกพวกมึงลองมาฟังเสียงในในห้องนี้ดูดิไอห้องน่ะ
<laughs> กูว่ากูว่าโดน
ห้องครัว
เตือนชิก้า
โธ
<laughs> รู้แล้วเหรอรู้แล้วเหรอ
่
<laughs> รู้แล้วเหรอ
คือรู้สึกมีอะไรแปลกๆเพราะว่ากูเกิดมานานแล้วไอ้มันหายไปไหนวะ
เลย
แม่งเอ้ยมึงกดช้ากว่านี้กูว่ามันเข้าห้องไปแล้วอะยังปานนี้นั่นเนี่ยแม่งช้ามากเลย โอ้กูทำอะไรได้บ้างเนี่ยแม่งเป็นแค่วิญญาณที่หลอกหลอนอะ ไม่มีบทบาทเลย
เออฉันเป็นแค่วิญญาณเนี่ย
ฉันคือวิญญาณ
แม่งสว่างดีมากเลยเพราะกูไม่กลัวเพราะกูไม่ตายด้วย อันนี้ได้บอกมุมมองของวิญญาณเด็กอะ
กูตายไปแล้ว
ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยเพราะกูแม่งวิญญาณ
วิญญาณเด็กพี โอวี
เพราะกูวิญญาณกระจอกไอ้เหี้ย
กูน่าจะสิ้นอีกไม่นานวะแบตมันเหลือน้อยมากเลย
ไม่ตายหรอกเว้ยมันตีห้าแล้ว
เออ
เหลือตั้งสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ โอเฟรดดี้ไปกินแซบในห้องครัว
ใช่ไม่มันไปเปิดเพลงเว้ยเฟรดดี้อ่ะ
ฮะ
อ๋อ อ้าวบีมก็มึงก็โดน trio squad ดิ <laughs>
เอ้ย ไอ้เขามาล่ะ
เอ้ยเฟรดดี้สักทีเถอะจะเช้าแล้ว สักครั้ง มึงจะยืนกันไม่ได้นะเว้ยไม่หนุกเลย
ไอ้เหี้ยมันไปยืนกองอะไรกันอยู่ตรงทางทางขวาเนี่ย
เฟรดดี้มาดู
แล้วมากินแซบไอ้บีมเนาะ
เฮ้ยแบต เฮ้ย
เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
บีมสอง
ชิบหายละ
เรา กูว่ามันเช้าก่อนนะ หนึ่งละกูว่าเช้าก่อนด้วยอาจจะเช้าพอดีอ่ะ
ไอ้ตา ไป
เออนี่ไง
กูไม่ได้ทำห่าเลยเลย
เอ้ ยพวกพวกกูแม่งพวกกูแม่งไร้ประโยชน์ชิบหายเลยอะ
พี่ชายแม่งสโลว์มันเลย
คืนนี้ขอแบบดุๆได้ไหม
ว่าคืนเนี่ยดูมันคืนห้าอาจจะมีโกลเด้นเฟรดดี้โผล่มาไง
เออเอ้ยอันนี้ต้อง
ไอ้ยมึงรอก่อนไอ้สองต้น
อันนี้ก็ตัดคู่แข่งไม่ไง
ไอ้กูแข่งแพ้มึง
แม่งตัดกูแข่งเลย
ตัดคู่แข่งเลย แค่นี้มันก็ไม่มีของแล้ว
เอ้ยวันนั้นมันมาแล้ว ของคุณเล่น
อย่างเงี้ยทำ quest ดีกว่าวะ
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วจริง
เฮ้ยเดินแล้ว
มันมาแล้วจริง
ไปนึงทำ quest อยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนัดนัดมึง
ไปนึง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 
เออ
ทำ quest อยู่ไปนึง
พวกมึงมาดูกล้องดิไอ้บีมึงลองเปิดกล้องดูดิ
ทำไมวะ
เอ้า
ทำไมวะ
โอ้ยชิก้ามา
ทำไมเมื่อกี้กล้องกูดำอ่ะ
คิดไปเองหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยโดนปิดกล้องมอง
จริงละ
โอ้ย
ไม่เห็น
มันหอหอมมันนะ อุ้ยเจ๊
เฮ้ยเหี้ยโดนเลย
เอ้า
เอาไม่มีใครดูเหรอ
วัด
ไม่มีใครดูอ่ะ
เอาแม่งเน็ตกูค้างเนี่ย
เอาจบแล้วเอาตายหมดเลยมาเปิดมาก็เละอีกแล้วเว้ย ลงมาแล้วเหรอ
ลงมาแล้ว
ดันเต้
อ้าวมันเลยดิ
คุณโทษคืนนี้จะฆ่าเราดันเต้
อุ้ย
ตัวอะไร
เรายืนซ้ายเรายืนซ้ายขวาไหม
นั่นตัวอะไรดันเต้แคมห้าตัวอะไรดันเต้
แคมห้า
แคมห้ามีตัวอะไรด้วยดันเต
อุ้ยแคมห้ามีของดีอ่ะ
้
กูดูขวาก่อน
นี่
ดูซ้าย
แล้วก็ดูขวา ดูขวา
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
แต่ว่า
<laughs> ชิก้ามา
ไปดิ
โบนัสแม่งแบบไม่ใช้ไฟเลยแม่งยืนดูอ่ะ
อยู่เอโพส
โหด
เออชิก้าเนี่ย
โอเคโอเคมาเลยมาเลย
มามามาอย่าออกไปนะ
เป็นหลักการ
เป็นตัวอะไรมา
ต้องต้องดูนี่ดีๆนะเดี๋ยวเผื่อมันโผล่มา
วันนี้มาเลย
ไม่ต้องห่วงบอนนี่มันจะไม่เดินไปถึงพื้นมันจะเดินไปตรงนั้นก่อนถ้าเห็นเริ่มเดินแล้วค่อยเข้าเอง
หายหายจากแคมเมื่อไหร่ก็คือตรงนั้นแหละ จริงๆมันค่อนข้างปานีนะมาไปยืนข้างๆห้องเรามันไม่เข้าห้องกันเนี่ย
เฮ้ย
มันติด
บอนนี่หาย อ๋ออยู่แคมสาม
อืมก็รอดูชิก้าอยู่
อยู่แคมป์สามเหรอ
เออ
ฟ็อกซี่ไม่ออก
เอ้าเฮ้ยหายไปไหนอะ
นี่อยู่นี่ไง
โอ้ยเกือบแล้วมึงเดี๋ยวก็ตายยกห้อง เอ๊ะ
เอ้ยปิด
แยกกันเปิดเนี่ย
ปิดเปิดไฟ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 
แข่งกับพี่ตะเป้า ไม่ช่วยเหรอ
ช่วยไปยัง
บอนนี่ไปละ
ชิก้าหายไปไหนอ่ะ
ชิก้าเดินกลับแล้ว
ไม่มีแล้ว ครับเอ้ยฟ็อกซี่มา
เออ
เอ้ยมึงจะเปิดประตูทำไมเรา
แล้วไปเปิดทำไมเรา
เฮ้ยปิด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 
เนี่ยเนี่ยมันมาอย่างนี้เลย
เนี่ยปิดแล้ว
เราเราเจอมาอย่างนี้เลย
อุ้ยดูขวามือดิ
อยู่ข้างนอกมันไม่ได้ยินเสียงอ่ะดิ
ดูขวามือ
มาแล้วชิก้าเดินมาอยู่ข้างๆแล้ว
ไปตายนะตายนะมันเดินมันเดิน
วันนี้ไปแล้ว
แล้ว
ไปแล้ว
เออ
เช็คก่อน
ไประวังขวาด้วยเด้อ
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ้าวเฮ้ย
กูกำลังจะบอกเลยว่าปิดประตู เพิ่งเห็นเลย
ไม่ทันแล้ว นี่ไง เปิดโอ้ย
ไขประตูแห่งความลับ หุ้ย
อ๋อมีน้ำให้ถู <laughs> มีน้ำให้ถู
ใครเนี่ย
โอ้โหค่อยกูเข้ามาทำไมเนี่ย
ไอ้นี่ที่จุก
จุกแม่มึง
จุ่มมันฟ้าโฟเบียเลย
เอ้ย เดบายด้วยเปล่านี้
เออว่ะเจ้าไง
วิ่งวนอ่ะถูน้ำด้วยกัน
แล้วมันเข้ามาทำไงเนี่ย
เข้ามาก็ก็ยิ้มดิก็ได้วิ่งวนอ่ะ
กระจุก
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
โอ้ชิคาเดินผ่านหน้ามึง
อ้าว
อ้าวเรียบร้อยเฮ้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 ยจุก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 
เฮ้ย
ไม่จุกได้ซ้ำไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเจ้า
เอา
ตายอ่ะมันเลย
ไม่เห็นได้จุกเลย โอ๊ตไปดู
อ้าวอ้าวเดี๋ยวอ้าวเอ้ย
ไปดูดู ไปดูดู
ฮะ
ไปดูดู
เอ้ยดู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 ไปดูไปดูไปดูพวกพวกกูพวกกูดุมจ้องกับพวกกูดุมจ้องเออวะ
เฮ้ยเรามายืนข้างหน้าดีกว่าเว้ยว่า
กูดูเขา
ว่าว่าจะมี
อ้าวแม่มี
อ่าอ่า เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
บีมเฟรดดี้มันกำลังเออโอ้ยเอาเอาเฟรดดี้ไม่ได้ไปหา
มันตาม มันตามกินอยู่มันตามกินอยู่
กูกลัวขี้
เฮ้ยชิก้า
เอ้ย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 ถูกตัวเอ้ยถูกตัวถูกตัวมันเอา
โอ้มันตามกินไม่มีมันตามกินฟ็อกซี่มาแล้วฟ็อกซี่มาแล้ว
บีมมัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ถือว่า
โอ้ยังยัง
ไปแล้วโอเค
เฮ้ย
เอาเฮ้ยหรือว่าบีมมันจะรอดวะ
มันดูเวลาได้ป่ะตอนเนี้ย
ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
เออเผื่อมัน activate เอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ย
เฮ้ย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 โอ้โอ้ยังยัง
เอ้ย เอ้ย อุ้ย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 
ปวดขี้ ปวดขี้ปวดขี้
ไอ้เหี้ยกูกูว่ากูว่าเนี่ยแหละ gameplay จริง
อุ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ๆเออ
เฮ้ยเฮ้ยยายาโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมานี่มานี่โอ้
โอ้โอ้
อ๋อ
โหใจ
โอ้ยังยังโอ้ยังยังยัง
ไอ้เหี้ยไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบ
กลับมาแล้ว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 
ปวดขี้
โอ้ยังยังยัง
อย่าง
ไปไป
เอ้ยนี่ว่า
เฮ้ย
gameplay Five Nights Freddy ที่แท้จริงอ่ะ
เฮ้ย Five Nights at Toilet มีจริงเหรอ
โอ้
เนี่ยแหละเว้ย
เออไอ้ยี่ไปนะเออของจริง
โหดูมันเดินกันดิตอกแตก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 
เออมันโด นเนอะ
ชิก้าไปแล้วชิก้าไปแล้วชิก้า
เอ้ยไม่ไม่โอ้ตายเลย
ชิก้าไปแล้ว
เดี๋ยวนะมึงดูดิมันเปิดทุกห้องเลยนี่หว่ามันเปิดเช็คทุกห้องเลยเว้ย
เออ เออ แม่งแบบไม่ไม่มีไม่มีทางให้แก้ตัว เดี๋ยวกูปิดเอง
โอเคโอเคบอลปิดฝั่งซ้ายส่วนกู Rising Slash นี่
โอ้ย
นี่ไงกูเก่งมากเลยแหละนี่ปันฟันหน้า รังแกคนเน็ตนูบนี่ฟันเลยปาดเออ
เอ้ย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  พี่
เอฟเฟกต์ฟ็อกซี่มันสวยจังวะ
เอ้ยเอ้ย
แล้วไอ้ซูคุนะมึงคืออะไรอ่ะ โบนัสมึงซื้อซูคุนะมาเล่นเหรอ
เฟรดดี้มันใช้ไง
ไม่ใช่กูเล่นเพราะเพจ
เอฟเฟกต์มันซูคุนะเลยวะ
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนคุณดาเลย
โอ้ไอ้บีมดูนี่ดูดูดูติดูติดูติละ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย แล้วไปกูหันด้านเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนไหนสูตรอะ
โดนสปริงล็อก
ไหนชุดอะ เอ้า
เหี้ย
ไม่มีชุดอะไรทั้งนั้นนี่ไงกู summon เลยไอ้น้องนี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอ็กซ์แลม ไอ้สกูครัชเชอร์ นี่ summon ลูกน้อง summon ลูกน้อง
เออ
noob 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 summon ลูกน้อง
เออเออไปกูเลยเลย
อะไร noob
ดี
เจอกูเอ้ยบีมบีมบีมขอใช้หน่อยขอใช้หน่อย
ไอ้กูยังเข้าเกมไม่ได้เลย
ฮะ
เอ้ย
โอ้
บทกะโหลก
เออ
อ๋อเนี่ยเหรออืมอืมเอ้ยเอ้ย ไอ้
นี่เหรอพลังชาววิวทับ
เฮ้ยว่าตาเลยหนูใน เอ็กซ์แลมไอ้
ตายอะไรเป็นตายแล้วอ้าว